โอเคนะครับผมสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Maverick FreeFire อีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมกิจกรรมมันก็ได้เข้ามาอีกแล้วนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับผมท่าเต้นนะครับเอามาแจกไม่ให้เอามาแจกดิเอามาขายใหม่อีกรอบนึงนะครับผมเป็น ท่าเต้นนี่ครับผมที่แบบเป็นรูปหัวใจนะผมจะเต้นให้ ดูนะครับผมเป็นท่านี้เลยนะครับผมก็เป็นหลายๆท่านะครับที่แบบก็เป็นอีกหนึ่งท่านะครับผมที่แบบหลายๆคนนะครับผมที่ต้องการ
Time to slice and dice.
มากๆนะครับเอาไว้แบบโชว์สาวในฟรีสไตล์อะไรประมาณนี้นะครับผม
Time to slice and dice.
ก็เป็นอีกหนึ่ง ท่าเต้นที่แบบคนต้องการมากๆนะครับ
Time to slice and dice.
GM เขาก็ใจดีนะครับผมได้นำกลับมาขายนะครับผมในราคา 399 diamond นั่นเองนะครับผมหรือว่า 399 เพชรนะครับตีไปกลมๆก็ประมาณ 400 เพชรนั่นแหละคนดูนะครับผมก็ตกราคาอยู่ประมาณ 140 บาทนั่นเองนะครับผม ผมเชื่อว่าคนดูที่มาดูคลิปนี้นะครับผมอยากได้ท่า เต้นนี้ใช่ไหมครับ
Time to slice and dice.
ก็คือนี่ครับคลิปนี้นี่ครับผมก็ใจดีนะครับผมมาแจกท่าเต้นคนดูนั่นเองนะ ครับ
Time to slice and dice.
ก็คือนี่ครับผมจะแจกท่าเต้นนี้นั่นเองนะครับผมมูลค่า 400 เพชรนี่ครับผมกติกาในการแจกก็มีนะครับผมไม่ได้แจกแบบฟรีๆนะครับผมแจกทุกคนนะครับผมแจกจำนวน 1 รางวัลเท่านั้นนะครับผมกติกาในการแจกก็ง่ายๆนะครับผมก็คือ 1 เลยนะครับให้คนดูนะครับผมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 150 ไลค์ด้วยนะครับผม ถ้า150 ไลค์นะครับผมก็จะมาประกาศผลผู้โชคดีนั่นเองนะครับถ้าคนดูกดไลค์แล้วนะครับก็ให้คนดูนะครับผมคอมเมนต์นะครับชื่อ Facebook หรือ UID มาก็ได้นะครับผมถ้าผมสุ่มนะครับผมได้ครบ 150 ไลค์แล้วผมสุ่มได้นะครับผมสุ่มคอมเมนต์ได้คอมเมนต์คนไหนไปนะครับผมก็จะแจกให้คนนั้นนั่นเองนะครับผมหวังว่า คนดูจะไม่งง นั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้ก็ทำตามให้ถูกกติกาด้วยนะครับผมหรือว่าใครแค่แบบคอมเมนต์แค่
Time to slice and dice.
Facebook หรือว่าคอมเมนต์แค่ UID แต่ว่าไม่กดไลค์ผมก็จะไม่แจกนะครับผม ผมก็จะขอดูหลักฐานก่อนนะครับผมว่าคนดูได้กดไลค์จริงหรือเปล่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าเต้นนี้นะครับคลิปนี้ก็นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่อยากจะมาแจกท่า เต้นนี้ให้คนดูนะครับผมนะก็
Time to slice and dice.
คลิปนี้เพียงนี้แหละนะครับผมนะก็ใจดีแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 150 ไลค์ด้วยนะครับผมถ้าพูดอะไรงงไปหรือพูดอะไรผิดไปก็ ขออภัยคนดูด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็ตอนนี้มันดึกแล้วแหละนะครับผมอาจจะพูดอะไรผิดไปนะครับผมก็ มึนๆ งงๆนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมไม่มีอะไรมาก
Time to slice and dice.
นะ
Time to slice and dice.
ก็แค่อยากจะมาแจกของฟรีให้คนดูนะครับผมถ้า ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ติดตามผมไว้ด้วยละกันนะครับผมสัญญานะครับผมว่าจะมีคลิปแจกอย่างนี้เรื่อยๆแน่นอนนะครับผมเพียงแค่คนดูติดตามผมไปตลอดนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้เพียงนี้ครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
Time to slice and dice. Time to slice and dice.